กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมเกมครับซิกตอนนี้ผมอยู่ในเกม Stumble Guys วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ในส่วนด่านที่ผมจะมาเล่นในวันนี้จะเป็นด่านที่มีชื่อเรียกว่า Space Drop นะครับ กติกาของด่านนี้ง่ายมาก ในเกมนี้เราจะมีผู้เล่นอยู่สองคน ซึ่งสถานที่อยู่จะอยู่บนอวกาศ ผู้เล่นจะต้องกระโดดไม่ก็ว่าดิ่งลงไปให้โดนหิน ผู้เล่นคนไหนที่ตกลงไปบนพื้นอวกาศก่อน คนนั้นเป็นฝ่ายแพ้ ซึ่งแผ่นหินที่เราจะไปเหยียบนั้นมันมีเวลาที่จำกัด ดังนั้นเราควรเปลี่ยนแผ่นหินเมื่อเวลามันใกล้หมด และเวลาที่มันแผ่นหินเวลาใกล้หมดมันจะทำการเปลี่ยนสี ก็ผมก็ได้ชนะด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูกันว่ารางวัลที่เราได้จะเป็นอะไร ในส่วนของรางวัลรางวัลที่เราจะได้นี่จะมีประกอบไปด้วยสามส่วนวันเราจะได้ดาวอยู่ที่สองร้อย เอ็กซ์ พี อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ และถ้วยรางวัลอยู่ที่สิบหน่วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะทยอยลงคลิปนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานาน ก็ช่วงนี้ผมจะลงเกม Stumble Guys เป็นส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยววันหน้าจะมาดูกันนะว่าด่านต่อไปที่ผมจะมาเล่นจะเป็นด่านไหนนะครับ